สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับทำคลิปวิดีโอด้วยคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวใช้ โปรแกรม PowerPoint นะครับ PowerPoint ถ้าจะให้ดีต้องเป็น PowerPoint 2016 ขึ้นไปนะครับแต่ที่ผมทำได้อย่างนี้ก็คือใช้ PowerPoint 2019 นะครับ Microsoft Office 2019 นะครับไปที่ Record นะครับ Recording แล้วก็ไปที่ ตัวนี้ครับ Record Slideshow ถ้าใครจะ Screenshot ก็ได้นะครับ Screen Recording ก็ได้นะครับก็คือเอาตัวนี้มาแคปหน้าจอสมมติว่าเราอยากจะสอนนู่นสอนนี่คนนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอได้ นะครับใช้โปรแกรม PowerPoint นี่แหละนะครับ แต่วันนี้ผมจะ สอนในการแคปสิ่งที่เราสอนทั้งหมดลงไปเพื่อทำคลิปวิดีโอนะครับ ฟึบเรากดเข้าไปแล้ว ตอนนี้มันก็จะขึ้นหน้าให้เราเลือกแล้วก็ เว็บแคมมันก็จะวิ่งขึ้นมาอัตโนมัตินะครับถ้าใครใช้เว็บแคมหลายตัวก็เลือกด้วยนะครับว่าใช้ตัวไหน นะครับ ตอนนี้เว็บแคมวิ่งมาแล้ว นะคราวนี้ผมก็จะไปอัดตรงนี้เลยนะครับเริ่มเลยนะครับตอนนี้ผมเปิดสไลด์ไว้ที่หน้า5ไม่ใช่หน้า5หน้า3หน้า4อะไรสักอย่างเดี๋ยวลอง กดไปหน้าแรกนะครับ ต่อไปหน้าที่2นะครับผมจะเริ่มตรงนี้เลยนะครับ มันจะเริ่มที่3วินะครับตรงนี้นะ พอนับ3 2 1ก็เริ่มอัดเลยนะครับตรงนี้เราสามารถกด enter ไปเรื่อยๆในสิ่งที่เรามีนะครับ เดี๋ยวถ้า enter มันจะหยุดไหม ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ก็คือที่ผมอัดอยู่ใน ที่จัดอัดสอนนี่คือใน OBS นะครับแต่ถ้ากด enter ไปเรื่อยไม่ได้ครับใช้ ถ้า enter เนี่ยมันจะไปสั่งพักหน้าจอ ใช้ลูกศรลงนะครับ เห็นไหม สมมติว่าผมกด enter อีกครั้งหนึ่ง มันหยุดครับมันหยุดนะ ไม่เอานะครับถ้ากด enter อีกครั้งหนึ่งคือทำงาน ต้องระวังนะครับอย่าเผลอไปกด enter นะ โอเคนะครับ ใช้ลูกศรขวากับลูกศรลงนะครับในจอในคีย์บอร์ดนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะใช้เลเซอร์ในการ เนี่ย ชี้ให้เด็ก อ่านนะครับได้ สมมุติว่าเราอยากจะเขียน อะไรก็ได้ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาเมาส์มา เมาส์ผมใช้แท็บอยู่ สมมุติว่าเราจะเขียนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราเขียนผิด เราลบนะครับ เราอาจจะเอาปากกา เขาเรียกว่าอะไรนะ เน้นคำ นะครับ การเน้นข้อความเนาะ ได้หมดทุกอย่างเปลี่ยนสีได้นะครับ ตรงนี้ ได้ทุกอย่างแล้วแต่เรา สมมุติว่าเราจะกดสไลด์ต่อไป เห็นไหม เราใช้เมาส์มาจิ้มตรงนี้ได้ เพื่อที่ว่าจะให้มันดำเนินการตามลูกเล่น ตามสไลด์ที่เราตั้งค่าไว้ นะครับ กดไปหรือลูกศรที่คีย์บอร์ด ลูกศรขวาสุด นะครับ คราวนี้ผมจะ หยุดนะครับ หยุดก็คือ stop เลย อัดคลิปนะครับ จบเลย นะ หยุดนะ เมื่อสักครู่กด enter คือการ ไปเหมือนกันวะ <laughs> แสดงว่าตอนแรกไอเนี่ยแถบมันอยู่ตรงนี้นะครับพอกด enter เสร็จมันก็เลยไปสั่งที่นี่นะครับ โอ้ ต้องฝึกอีก นะครับ เพราะว่าเวลาใช้ส่วนใหญ่ผมใช้ลูกศรยังไม่เคยเจอ enter ครั้งนี้เจอ enter แล้ว ถ้าจะใช้งานก็ stop เลยนะครับ stop แล้วเรียบร้อย นะ ลอง play ดู ถ้า play เนี่ยมันจะ play เป็นสไลด์นะครับ ตอนนี้ผม ไม่ได้เคลื่อนที่นะ มันเคลื่อนที่เอง พอแล้ว เราไป ปิดหน้านี้นะครับ แล้วก็ไปที่นี่เลย นี่ฮะ เราอาจจะไปแต่งแต่ละสไลด์หน่อย มันอาจจะบังข้อความอยู่แล้วก็ เลื่อนไม่ให้มันบังข้อความ หรืออาจจะอยากจะลด วิดีโอหรือเพิ่มวิดีโอให้มันใหญ่ ได้สไลด์นี้หน่อย อันนั้นไม่ได้ นะครับ เอาแค่นี้ได้อยู่ อันนี้ไม่บังข้อความ ถ้าอันไหนบังข้อความแล้วค่อยย้าย โอเค สไลด์ที่ 2 ถึง 6 นะครับ ลองดูนะ Export Video นะครับ ผมจะเลือกแค่ สูงสุดก็แค่นี้พอ หรือตรงนี้พอ อันนี้หนักมากสำหรับเครื่องเรานะครับ แต่มันชัดมากนะครับ วันนี้ผมขอเลือกแค่นี้จะได้เร็ว แล้วก็ create video ไปที่ desktop เลย ดูซิว่ามันจะให้ขนาดไหน เพราะว่าผม record ไว้ที่สไลด์ 2 3 4 5 ดูซิว่าผมไม่ได้ลบสไลด์ที่ 6 สไลด์ที่ 7 ผมไม่ได้ลบ สไลด์ที่ 1 ผมไม่ได้ลบ สไลด์ต่อไปก็ไม่ได้ลบ ดูซิว่ามันจะขึ้นให้ยังไง นะครับ ตอนนี้เรากำลัง create video นะครับกำลัง export มันอยู่ export to video อยู่นะครับ รอสักครู่ อันนี้แบบไม่ได้ตัดเลยนะครับ เจอปัญหาอะไรก็สดๆตามนั้นเลย นี่ขนาด 480 นะครับ แสดงว่ามันเอาทุกสไลด์แน่เลย เดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเอายังไง ขออนุญาตดื่มน้ำก่อนนะครับ เร็วช้าอยู่ที่ความเร็วของคอมพิวเตอร์ด้วยนะ ข้อดีของ การอัดใน PowerPoint นะครับ คุณจะได้ ภาพที่ชัดมากนะครับ นี่คอยดูนะขนาด 480 นะ เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าชัดขนาดไหน มาแล้วมาแล้ว จะจบแล้วครับ ไปดูไฟล์กันนะครับ ไฟล์อยู่ที่ Desktop นะครับ นี่ดูนะครับว่ามันจะให้ยังไง โอ้ สไลด์แรกมาด้วยนะครับ แสดงว่ามาหมดแน่เลย ดูนะครับ ผมจะเริ่ม Play นะครับ Play ด้วย โปรแกรมนี้นะครับ ถ้าใช้ ของ Windows มันช้านะครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาด 480 นะครับ ผมเปิดเต็มจอ ยังชัดขนาดนี้ครับ ชัดมากไหมครับชัดที่สุดเลย อ๋อ แต่มันก็เริ่มมาข้อ3เลยก็คือสไลด์ที่2เนาะ ใช่ไหมตอนแรกมัน เนี่ยผมขอไปย้อนไปนิดนึง โอ้ก็ขึ้นอยู่เนาะ ดู ตอนแรกที่เรามีปัญหาว่ากด enter แล้ว มันพอสนะครับ เริ่มนะ เนี่ยความชัดนะครับนี่คือแค่480นะ ถ้าเรา720หรือ1080มันจะชัดขนาดไหนครับ Microsoft ทำมาดีมากเลยครับ นี่2019นะครับถ้า365ยิ่งสุดๆเลยครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงในนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแทรกระหว่างที่ผมพูด เห็นไหมครับ นี่อันนี้ตรงที่ผมบอกว่าเลเซอร์ไหมครับ นี่แล้วก็เขียนเห็นไหม ถ้าเรามีเมาส์ปากกาเราก็เขียนได้เลย แต่ในที่นี้เราไม่เขียนเพราะว่าเราทำไอ้นั่นไว้แล้ว อันนี้ก็คือเน้นข้อความเนาะ เน้นประโยค เอาแค่นี้แล้วกันนะครับก็สรุปว่าโปรแกรมมันดีมากนะครับ ผมขอจบวิดีโอเท่านี้นะครับอันนี้ผมใช้ Microsoft Office 2019 นะครับ ใครที่ใช้ 2016 ก็จะ ไม่ได้ง่ายเท่านี้นะครับแต่ถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ไม่ง่ายเท่านี้เนาะ โอเคนะครับสวัสดีครับ